สวัสดีจ้าทุกคน มาอีกแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ย วันนี้เข้าป่าอีกแล้วนะคะ มาป่าเดิม เรามาเริ่มต้นจากที่พี่ฝนเดินเมื่อวานนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศข้างใน ที่พี่ฝนเจอแอลตัวแรกนะคะ เมื่อวานนี้ อันนี้ข้างหลังนะคะ แล้วก็มาดูข้างหน้า อันนี้ที่พี่ฝนจะเดินไป ก็เป็นทางอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นฝั่งซ้าย ก็เป็นเนินขึ้นไปข้างบน เห็นไหมทุกคน นี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากจุดที่พี่ฝนเจอแอลตัวแรกไหม ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแหละ แต่ว่าเราก็จะไม่อยู่จนมืดจนค่ำจนเย็นมากถึงขณะที่เขาออกมาหากินตอนเย็นแหละเนาะ พอได้เวลาเราก็จะกลับแหละ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ตามมาช่วยหน่อยนะจ๊ะ เจอดอกแรกก็เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ เก็บก่อน ดอกแรกแหกหมานเอาไว้ อึบ นี่ เมื่อวานนี้ก็เริ่มตรงนี้แหละที่พี่ฝนเดินหนีไปนะคะ กำลังเก็บเห็ดหนังไก่พอดี <laughs> นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดหนังไก่เก็บยากนะ เก็บไม่ดีก็หัก อุ้ย อุ้ย ไม่ได้แล้ว แก่แล้ว เสียดายจัง นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ เห็ดหนังไก่ โอ้โห แก่เกือบหมดเลยอะ่ะ โอ้ย เดี๋ยวพี่ฝนจะเลือกเอานะ ไม่รู้ว่าดอกไหนที่มันใช้ได้บ้าง เห็นไหมเต็มเลยอะ่ะ ดูน่ะ มาถึงนี่เนี่ย โอ้โห สองดอกนี้ไม่ได้แล้วแหละเนี่ย น่าจะไปแล้วนะอันเนี้ย อันนี้ได้ อันนี้ยังอ่อนอยู่ โอ้ เสียดายจัง เมื่อวานนี้เราก็มาเดินมาถึงเกือบถึงตรงนี้ ดอกนี้ใช้ได้ไหม หมวกก็ดูดีอยู่นะ ดอกเนี้ย โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ ตรงนี้ดูซิ อันไหนใช้ได้บ้าง ไม่น่าจะได้หรือเปล่า เอา อย่าล้มทำไมล่ะ โอ้ ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ปล่อยเขาเป็นเชื้อไปเนาะ ขยับมาทางนี้อีก โอ้ย เจอเห็ดดำด้วยเพื่อนๆ เก็บก่อน นี่จ้ะ คือจะไปทางนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้น่าจะได้ นี่ โอ้โห ได้อยู่อันนี้ ใต้นี้ ได้ไหม โอ้ย อันนี้ไม่ได้ละ โอ้ย แก่เกือบหมด ไม่ว่าเกือบหรอก หมดเลย <laughs> อันนี้ ดอกนี้น่าจะได้ ดูเหมือนยังอ่อนอยู่ โอ้ย ไม่ได้ ขึ้นรา อันนี้ได้ ได้อยู่จ้ะ ได้ดอกเดียว อันนี้ได้ อันนี้ได้ไหม ตัดกะบ่ถืก เออ อันนี้ได้ไหมคะ ไม่ต้องตัดอันนี้ โอ้ อันนี้สวยจัง นี่ ดอกนี้ใช้ได้ แข็งปึ๊กเลย ขาอยู่ตรงไหน ขาอยู่ตรงนี้ โอ้ ดูดิ ดึงไม่ได้อะเพื่อนๆ ถ้าดึงมานะ หักหมดแหละ นี่จ้ะ มาเจอเห็ดดำ แก่ขึ้นราแล้ว อันนี้ก็ นี่ ดอกจนว่าบานหมดแล้ว ดอกใหญ่มาก โอ้ย นกเอ้ย เจ้าก็อย่าฮ้องหลาย ข่อยกะระแวง ตอนเก็บก็ดูดีๆ ไว้ กองไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ เห็ดพิษเขาชอบขึ้นแทรกกับเห็ดดำนะ เพื่อนๆ เก็บต้องดูดีๆ หน่อยเด้อ บางทีขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อน บางคนจับปุ๊บก็ขยุมแล้วก็ตัดเลยอย่างเงี้ย ต้องดูดีๆ หน่อยนึง ที่จริงตรงนี้นะ ป่าตรงนี้จะเป็นเห็ดดำจะออกเยอะมาก แต่ว่าปีนี้ออกแค่เนี้ย ออกเท่าที่เห็นเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เก็บไปเรื่อยๆ เจอเห็ดอะไรก็เอา เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ ดูนะ นี่จ้ะ เห็ดดำ เดี๋ยวพี่ฝนจะมาเก็บใส่ถังอีกทีนึงนะ มือไปโดนกล้อง เห็ดดำพี่น้อง ออก ลักออกแอบออกตั้งแต่ตอนใดบุ พูน เห็นบ่ ปาดโธ่ พูนนะ งามบ่จ้ะ นู่นนะ ต้องส่องไกลๆ ใช่ไหม นี่ วันนี้ตัดขานะคะ เพราะว่าพี่ฝนไม่มีเวลา <laughs> รีบออก <laughs> รีบออก แล้วก็กลับไปบ้านไม่มีเวลาด้วยแหละ ต้องทำการบ้านอีก เด็กโข่งนะคะ ไปเรียนหนังสือ นู่น เห็นไหม ใหญ่มาก ล่ะ อันนี้เก็บกองไว้เมื่อกี้นี่ ดูดอกนี้สิเพื่อนๆ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น พุ้น ก็เชิงสิเฒ่าละพี่น้อง เฒ่าก็เอาจ้ะ มันอึดปีนี้ <laughs> เอาไปโลด เฒ่าก็เอาไปโลดจ้า เฒ่าก็บ่ผิดไผดอก <laughs> ไป ตัดขาก่อนเด้อ พี่น้อง เห็ดหนังไก่อีกแล้วจ้ะ โพดโพดอก แต่ว่ากะมาซ้าโพดเนาะ เฒ่าหมดเลย พี่น้องเอ้ย กะสิเล็มๆ เอาแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เจ้าของมาซ้าเนาะ บ่ซ้าดอก กะสิมามื้อวานนี่ล่ะ <laughs> เนาะ เออ ตัดขา ขาอยู่ไส เบิ่ง คันเอาไปบ่ได้ก็บ่เอาจ้ะ โอ้ อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ขาอยู่ทางใดล่ะ เอา ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าหากบ่งามปานใด เพราะว่าเขาสิอยู่แถวนี้จื้นค่ะ มันจื้น มันจื้นพี่น้อง ที่ตรงนี้มันชื้นนะคะ ค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นราอันนี้ บิออกอันขึ้นรา เอาอันได้เนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้ได้บ่ ปึ๊บปึ๊บ น่าสิบ่นะ โอ้ ได้อยู่จ้า เฒ่าจักหน่อยแต่ว่าได้อยู่ แต่ว่าอันนี้นะ อันนี้เป็นจั่งใด อันนี้บ่ได้ดอกจ้ะ สองดอกนี้ได้อยู่ นี่ มีสะ ดอกงามๆ ก็ไปถืกมือบอนอีหลี คนเฮา ดอกนี้งาม ดอกนี้ก็กำลังอ่อนๆ อยู่จ้ะ นี่นะ ดอกนี้ ขายาวบ่ บ่จ้ะ มาตั้งกล้องเก็บกัน ดอกใหญ่มากเลยอะ สองดอกคู่ ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ทุกคนที่บอกว่าอยากลองชิมเห็ดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าพี่ฝนได้เก็บเห็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยดูกันว่าพี่ฝนจะได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ ปีหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเค เรามาส่องเห็ดกันจ้า เห็ดดำอีกแล้วจ้า ตรงนี้สวยหน่อย บางดอกก็ไม่ต้องตัดขาเลยนะ เพราะว่าดึงออกมาก็เขาขาดไง เราไม่ต้องตัดขา ถ้าดอกไหนขึ้นมาทั้งรากก็ตัดขานิดนึง เก็บกองไว้เดี๋ยวใส่ถังอีกทีหนึ่ง ถ้าเล็กเกินไปก็ไม่ต้องเอา ไว้ให้เขาโตเนาะ เงียบกริบ <laughs> จักสิเว้าอีหยัง เว้าแฮงกะย้านเสียงดังจ้ะพี่น้อง นี่ งามบ่จ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะ ก็ว่าจะไม่ถ่ายนะ <laughs> อดไม่ได้ ก็เขาสวยเนาะ มีอยู่ตรงนู้น เก็บแบบตัดขานะวันนี้ ต่อสู้กับเห็บแหละ เนี่ย ดอกสวยๆ ไง ก็เลยอยากถ่าย นี่ เนี่ย สวยไหม เหลืองเนาะ สวยมากเลยอะ เดี๋ยวว่าจะ เห็ดเหลืองไม่ถ่ายแล้ว <laughs> อดไม่ได้อยู่ดีแหละ ไม่เป็นไรหรอก ดูๆ ไปเนาะ ควบคู่กันไปกับเห็ดเหลือง กับเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ แล้วก็มาเจอเห็ดหนังไก่อีก สวยๆ อีกดอกนึง นี่ อันนี้สวยมาก เจออีกแล้วจ้า เห็ดหนังไก่ อ่อนๆ เลยเนี่ย ขาอยู่ตรงไหน ขาอยู่ตรงนี้ เอาได้ นี่ สวยมาก ตรงนี้
นี่จ้ะ ตรงนี้สองดอก โอ้ย ถ่ายก็ถ่ายยากเนาะ ตรงนี้ เอานะ ตรงเนี้ย ดอกเล็กก็เอา เพราะว่าไม่อยากปล่อยไว้ เขาอยู่ข้างทาง เราไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่อีกก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้อีกพี่น้อง อุ้ย ขาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ บ่ถืกอีก เอ้า จ้ะ จั่งใดขา จั่งใดขา นั่น <laughs> ขาหัก อันนี้ได้บ่ นี่หนังไก่ ได้แต่หมวก ก็ได้เห็ดเหลืองสองดอก สามดอกพี่น้อง สามดอก พุ้นละ เพื่อนดูเห็ดขอนสน พี่ฝนมาไม่ทัน นู่น เห็นไหม นู่นน่ะ แก่หมดเลย ใช่หมดเลยเนี่ย ทั้งเวิ้งนี่นะ เห็ดขอนสนขึ้นเนี่ย มีทุกตอเลยแหละ แต่พี่ฝนไม่ได้มาไง มัวแต่ทำนู่นทำนี่อยู่ ไปนู่นไปนี่ โอ้ ไม่ว่างปีนี้ โอ้ย ไม่ได้กินเห็ดขอนสน ก็เอาสักหน่อยเนาะ <laughs> ก็เก็บมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายก็มีเยอะแยะเลยนะ เห็ดเหลืองอะ่ะ เพราะว่าเนี่ยพี่ฝนก็เก็บมาน่ะ เกือบครึ่งถังละ ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ก็ได้เห็ดหนังไก่มา เป็นโลเหมือนกันแหละ ก็ทำเวลาเนาะ ก็ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่ง เก็บมั่งถ่ายมั่งอะไรเนาะ ทำเวลาจ้ะ ตรงไหนอีก นี่ เขาไม่ค่อยเกิดแล้วล่ะค่ะ เห็ดเหลือง ตอนนี้ ที่เห็นเนี่ยก็เพราะว่าโดนฝนไง ก็เลยกลายเป็นสีเหลืองๆหน่อย คือสีแจ๊ดแล้วก็มองเห็นนิดนึงเนาะ มองยากช่วงเนี้ย นี่ พี่ฝนเจอพี่อ้วน โอ้ย วันนี้ ไม่ใช่ดอกแรกหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นดอกแรกที่ใช้ได้ ที่สวยอะ่ะ เจอตั้งหลายดอกแล้วแหละ แบบว่าแก่ๆ เยอะมากขึ้นรา อันนี้ก็ยังเด็กอยู่นะเนี่ย เนี่ย ไม่อยากเอาเข้าไปหรอก เอาไปก็ใช้ไม่ได้ นี่จ้ะ เจอเห็ดหนังไก่อีก วันนี้ถ่ายทำแต่เห็ดหนังไก่กับเห็ดดำล้วนๆเลยนะ เห็ดสีเหลืองก็ไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่ แต่ก็เก็บมาอยู่ ได้มาอยู่จ้ะ เป็นไง อ่อนชัวเลย ได้มาเยอะแล้วนะ เห็ดหนังไก่เนี่ย ดู ก็จะมีดอกเล็กๆเล็กๆ เลือกเอา นี่ใช้ได้ ตูมๆ แล้วก็นี่อีกดอกนึงใช้ได้อยู่ แต่ว่าคงจะต้องตัดเอาหมดแหละ เพราะว่าถ้าแยกดอกเขาก็ขาดออกมาอยู่ดี เนี่ย เห็นไหม เขาขึ้นอยู่ด้วยกันไง ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวก็เก็บกองกองไว้นี่ก่อนนะ เจอสวยๆก็ถ่ายแหละ เห็ดเหลือง ใกล้จะได้เวลาแล้ว ขาใหญ่ๆ นี่ จกเอา อึบ เอาทีละดอก สองดอกก็ได้ อยู่ในอันนี้ มอดคุ้มอยู่ ดันมอดขึ้นมาบ่ได้ ดูตัวเนาะ นี่แม่ เอานี่ก่อน ก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ บ่ได้มาโดนแล้วตรงนี้ ไปแต่หันตามล่าหาพี่อ้วนพุ้นละ คนละป่ากันจ้ะ อยู่คนละที มื้อนี้พอดีมาหาเห็ดดำก็เลย มาส่องเบิ่งเห็ดเหลืองจ้ะ ป่าเห็ดเหลือง ขายาวๆ อยู่นี่นี่ก็มีอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ พู้น ดอกใหญ่ๆ อยู่ข้างในพู้นน่ะ เห็นบ่ อยู่ใต้อันนี้เนาะ จ้ะ ฝรั่งก็มาเก็บอยู่ปากทาง เห็นอยู่จ้ะ รถจอดแล้วเขาก็เอาจักรยานถีบมาในป่าจ้ะ สองคนผัวเมียเพิ่นเฒ่าๆ ดอก เจอพี่อ้วนอีกหนึ่งดอก แต่หัวเขียวแล้วอะ เอาหมวก เจออีกแล้วเห็ดหนังไก่ สวยงามเนาะจ้ะเนาะ อ่อนๆ อัวๆ นี่ แล้วก็เจออีกสองดอกตรงนี้ น้อยๆ นี่ จะกลับแล้วจ้า จะกลับบ้านแล้ว เจอเห็ดดำอีกแล้วจ้ะ นี่มันเป็นกอ โอ้ย ขึ้นจังซี่ ข่อยคือสิบ่เอาเจ้าดอก ไว้นี่ล่ะ <laughs> อันนี้ เดี๋ยวข้ามไปอันนู้นก่อนนู่นน่ะ เห็นอีกกอหนึ่ง งามเนาะ ป๊าด เบิ่งแน่ กองไว้ดิ ป๊าดโถ ออกตั้งแต่ตอนใดนี่ ป๊าด คือใหญ่แท้ เก็บโยนกองไว้ซะก่อน จั่งมาเอาถังมาเก็บ ปื้อ พี่น้อง จนว่า อื้อหือ บานแล้วพี่น้องเอ้ย จักออกตอนใด พุ้น นู่นน่ะ เห็นบ่ มีอีก พุ้น แม่นหมดนู่น พุ้นน่ะ พุ้น เห็นบ่ สีน้ำตาลนั่น แม่นเห็ดดำหมดแล้วจ้ะ กลับแล้วจ้า ตอนนี้ 4 โมงเย็น 4 โมงกว่าๆ แล้ว กว่าจะเดินออกไปถึงก็ประมาณ 4 โมงครึ่ง กว่าจะถึงถนนนะคะ ที่รถจอด โอ้ ได้เห็ดเหลือง เห็ดดำ เห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่ก็ได้เยอะอยู่วันนี้ สมใจเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ข่อยฮอดเฮือนแล้ว อันนี้ละเป็นเห็ดที่ได้มามื้อนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเหลือง แล้วนี่ก็เห็ดเหลืองคือกัน แต่ว่าเห็ดดำอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง แล้วนี่ก็ได้เป็นเห็ดหนังไก่ล้วนๆ จ้ะ แล้วก็นี่ได้พี่อ้วนมาหน่อยหนึ่ง กระจุงหนึ่ง <laughs> และนี่ก็อันเดิมเด้อจ้ะเด้อ อันนี้อันมื้อวานนี่จ้ะ มื้อวานนี้ แล้วก็นี่ก็เห็ดดำของมื้อวานนี่คือกัน อันนี้ก็รอเขามาเอาอยู่จ้ะ รอรวมกับมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวก็ปัดๆ เอาเศษขยะออก แล้วก็ถ้าขายจ้ะ มื้อนี้ฮอดบ้านแล้ว ปลอดภัยดีจ้าทุกคน ปลอดภัยดีนะจ๊ะทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ